อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้นะคะ ก็อยู่กับวันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Wan Channel วันนี้นะคะ วันก็จะมาสอนการพันผ้าคลุมเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้จะมี ความแตกต่างจากรอบที่แล้วนิดนึงนะคะ ก็รอบที่แล้วเราจะพันแค่ข้างเดียววันนี้นะคะ วันก็จะมาสอนการพันผ้าคลุมแบบถักเปียสองข้างนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมแล้วก็ขั้นตอนในการคลุมผ้าจะมีอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนในการคลุมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยที่สำคัญนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการคลุมผ้านะคะ จะมีเข็มนะคะ เข็มแบบนี้อาจจะเป็นเข็มงองูก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกของ เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะต้องมีเข็มหมุดแล้วแต่นะคะว่าจะเป็นเข็มหมุดแบบนี้ นะคะ แบบนี้ หรือว่าจะเป็นเข็มตะปูก็ได้แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆจะใช้เข็มหมุดหรือว่าเข็มตะปูนะคะ ส่วนผ้าที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้3ผืนด้วยกันนะคะ ถ้าจะให้ดีแล้วก็จะให้มีความสวยงามนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีผ้าที่มันคละสีนะคะ เอาไว้ถักนะคะ มันจะได้ออกมาสวยนะคะ จะได้แบบดูแบบมีสีสันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลุมผ้ากันเลยค่ะ ไปกันเลยผืนแรกนะคะก็จะเป็นผ้าวิสคอสนะคะ เราจะเอามาทาบนะคะ เราจะเอามาแบ่งนะคะ ให้มัน ยาวเท่าๆกันนะคะ ให้มีความยาวเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะเอามากลัดไว้นะคะ ส่วนลูกในของเรานะคะ เราจะเก็บไม่ให้มันเห็นนะคะ มันจะได้ออกมาสวยงามเนาะ ก็จะแบ่งให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็จะเอามากลัดไว้ข้างหลังแบบนี้ค่ะ เราจะกลัดเข็มไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ของวันนะคะ วันก็จะใช้เป็นสีเหลืองให้มันออกดูแบบ ให้มันดูแบบเข้ากับ เสื้อของเรานะคะ แล้วก็จะเอาเข็มตะปูนะคะ มากลัดไว้ตรงนี้นะคะ ให้มันแบบติดกับ inner ข้างในของเรานะคะ มันจะได้แบบไม่หลุดนะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะทุกคนเราต้องกลัดให้มันติดกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ก็จัดทรงตามใจชอบนะคะส่วนผ้าที่เหลือทั้งสองข้างนะคะให้เพื่อนๆทิ้งไว้นะคะแล้วก็ส่วนผ้าผืนที่2ของเรานะคะเราจะเอามาทาบไว้บนผืนแรกนะคะก็จัดทรงตามใจชอบเหมือนเดิมค่ะ ก็จะกลัด ตรงที่คอขั้นตอนการคลุมผ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องมีเข็มหลายอันอยู่นะคะเพราะว่ามันต้องใช้หลายอันนะคะโอเคค่ะพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเอาผืนที่3นะคะมาทาบไว้บนผืนที่2นะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็จะ ผืนที่2ก็ต้องแบ่งให้มัน เท่ากันเหมือนเดิมนะคะส่วนผืนที่3นะคะก็แบ่งให้มันเท่ากันเหมือนเดิมนะคะให้ความยาวมันเท่ากันนะคะ ผืนที่2นะคะเราจะต้องกลัดที่คอนะคะเพื่อให้มันปิดนะคะรอบหน้าของเรานะคะส่วนผืนที่3นะคะเราก็แค่เอามากลัดไว้แบบนี้ค่ะ กลัดกับเข็มหมุดนะคะใช้เข็มหมุด กลัดไว้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็ดึงให้มันตึงนะคะแล้วก็ กลัด กับเข็มเหมือนเดิมค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ผลลัพธ์ของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแนะนำนะคะถ้าเพื่อนๆจะคลุมผ้าแบบนี้นะคะแนะนำให้ใส่แบบเสื้อคอเต่านะคะมันจะได้ปิดคอของเรานะคะถ้าใครที่แบบไม่มีเสื้อคอเต่านะคะก็สามารถแบบว่าใส่ inner ได้นะคะใส่ inner แบบ inner ผ้าคลุมแบบที่วันใส่นะคะก็หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆนะคะหยิบผ้าแต่ละผืนนะคะมาถักนะคะมาถักแบบนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการแบบคละให้มันดูแบบสวยงามนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาถักนะคะ ถักเหมือนถักเปียเหมือนเดิมค่ะเหมือนเราถักผมธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะคะว่ามันจะออกมาสวยไหมนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะชายผ้าของเขานะคะเราจะใช้วิธีการแบบผูกนะคะเพื่อที่มันจะ อยู่ทนกว่าการแบบใช้เข็มกลัดนะคะ เราก็จะเอามาผูกไว้แบบนี้นะคะผูกแบบเหมือนเราผูกปกติเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะข้างหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้างนี้ค่ะ เพื่อนๆแบบว่าถักเหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ จัดระเบียบผ้านะคะ จัดระเบียบผ้าให้มันแบบดูสวยงามนะคะ แล้วก็ ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนชายผ้าก็ผูกเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยค่ะทั้งสองข้าง ข้างหลังนะคะ ก็จะปิดผมของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะปิดแบบผมของเราได้อย่างมิดชิดเลยนะคะ ก็จะมีความสวยงามนะคะ เราก็จะดูเหมือนเป็นแบบเจ้าหญิงถักเปียผมยาวสวยงามมากนะคะ แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะคลุมผ้าแบบถักแบบนี้นะคะ แนะนำให้ใส่เสื้อคอเต่าหรือว่าใส่เสื้อแบบเสื้อเชิ้ตที่มันมีกระดุมติดคอตรงนี้นะคะ มันจะดูสวยมากนะคะ อันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการคลุมผ้านะคะ ผลลัพธ์นะคะ finish ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ช่องวันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วันได้ทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบการทำคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย วัสสลามค่ะ